เพิ่นแล่เนื้อมันเหลือแต่กระดูกเนาะเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดหยังอู้งัวตัวนี้แซ่บแฮงเลยเพิ่นว่า มันเหลือแต่หัวมันมื่นตาผบ่อยู่
เอา
ก็พากัน ก็เพิ่นแล่เอาเนื้อมันแล่ไปเฮ็ดส้มเพิ่นว่าแต่เทิงแล่เทิงกินได้ต้องเขาย่างมาหั่นให้
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาที่บ้านบึงมะลู่ครับผม มาเล่นกับอาจารย์ต้อมเนาะที่แรกว่าแม่นเพิ่นจะส่งจะลงส่งอยู่ที่วัด ปรากฏว่าพอเที่ยงบุกไปวัดแล้วบ่เห็นครับ ถามครูบาอาจารย์ก็ว่าเพิ่นส่งไปตั้งแต่บ้านพระแล้วที่เป็นบุญประจบุญข้าวสากหรือว่าบุญข้าวสากของเขมรนะครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาประพูน นี่แหละครับ เป็นทีมงานที่ว่าพาไปหาหมองหันหมองนี้กับประพูนนี่แหละครับ จะมาฟังความฝันได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดี
เห็นมีดแม่
พอดีมาเจอกับคุณลุงพอดีครับท่านผู้ชม คุณลุงนี่เพิ่นมักจะบอกเลขประพูนเพิ่นเป็นพ่อบ้านประพูนแล้วเพิ่นมักบอก แต่ว่าพูนบ่นำแต่เขาเพิ่นเข่าอยู่เรื่อยประพูนหันไปเอาแต่ทั้งอื่น
มีดอยู่กับตาหมา
ฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ลองมาถามฟังเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าประพูนกับคุณลุงเพิ่นจะให้แนวทางหมู่เฮาเป็นตัวใดแน่
โอ้มันหวานมาเลย
อีกอย่างพอเที่ยงก็จะมาถามเลขวิ่ง เลขวิ่งของประพูนนี่10งวดนี่จังพลาดเทื่อนึงเลยครับท่านผู้ชม10งวดจังพลาดเทื่อนึงเอาครับ ไปถามฟังชัดๆจากปากประพูนกับคุณลุงครับว่า
หางกระสอบถามเจ้าของ
เพิ่นจะบอกตัวใดๆเด็ดๆให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางเนาะ
โอ้บ่ได้ดอกหางกระสอบมันอัน มันแกนน่ะ
ไปครับ
ก็เล้าออกเลย
เดี๋ยวมื้อนี้พอเที่ยงมาแล้วก็ต้องถามประพูนนำได้ยินข่าวว่าฝันดีแห้ง มีคนแนะนำ ที่แรกเพิ่นเฮ็ดบ่ถือครับเฮ็ดสิ่งบ่ถือในเฮือนเพิ่นปรากฏว่าเขาเจ้าท่วง แม่นว่าซื้อเลขก็บ่ถือดอกเจ้าว่าซั่นพ่อไปหาเพิ่นมันเพิ่นท่วงแล้วบัดนี้เพิ่นแนะนำว่าให้เฮ็ดจังซั่นจังซี่สิมีโชคมีลาภประพูนสิเว้าสู่เฮาฟังว่าเฮ็ดจังไดตัวเลขฝันดีบ่หลังจากเฮ็ดมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสวัสดีครับป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณป้า
เอาเว้าให้ฟังแหน่เอาไม้มาไกลๆเนี่ยมันสิบ่ได้ยิน เอาให้ใกล้ๆป้าเนี่ยบัดนี้
เฮ็ดมาจากทางไหนล่ะเฮ็ดคือหลายแต่ครับ
เอ้ยลูกเพิ่นไป
พูด
อันนี้ ลูกไปกรีดยางเพิ่นเจ็บมา
อ๋อ เก็บมาเมื่อเช้านี่
จ้า
โอ้แน่นอนเนาะครับเนาะ
ได้ซ้ำนี่ละได้มื้อละแกง
เอ้าใช่ใช่ใช่
แนวอยากแนวกินก็ดมสมบูรณ์ครับท่านผู้ชมช่วงนี้เฮ็ดปลาออกเนาะของปลาออก
แม่น เห็ดปวกออกหลายเด้อผู้ใด
อยากได้กินเนาะปลาเนาะ
อยากเก็บไปหาเก็บเด้ออันนี้ไปบ่ทันเพิ่นจักเทื่อ
ครับผมครับผม
ออกจนบ่มีบ่ริ้วอยู่ให้บ่ทันจักเทื่อ
เพราะว่าให้มันอยู่ไกล
อืม
จากนี้ไปบ่แม่น7 กิโล
บอก
มันที่มาใกล้
เอา ที่ว่ามีคนมาทวงเขาเจ้าทวงแนวใดป่าเว้าสู่ฟังแน่เราความฝันฝันจังไหนว่าฝันดีแท้
โอ้ยไปเฮ็ ดขันบักเบงให้เพิ่นเพิ่นท่วงนั่งอยู่เพิ่นบ่ท่วงป้าอยู่บ้าน บ่มีอันหิ้งพระบ่เพิ่นว่าจั่งซี้ ป้าก็เลยว่า
โอ้ป้าบ่ได้เอาผ้าขึ้นหิ้งแม่นบ่ตะกี้
แม่นบ่มีหิ้ง
อยู่หลังตู้
เอาจะไว้หลังตู้เย็น
เอาไว้หลังตู้เสื้อผ้า
โอ้หลังตู้เสื้อผ้าอ๋อ
ในห้องนั่นล่ะ ก็ว่าเฮ็ดเรือนใหม่บ่ทันแล้วจักสิเฮ็ดหม้องใด
ครับ
ยกเพิ่นลงมาเพิ่นก็เลยเอาไว้หลังตู้เสื้อผ้าเพิ่นประท้วงเพิ่นว่า นั่งเฮ็ดอันขันเบงให้เพิ่นซอยเพิ่นเพิ่นท้วงว่าป้าอยู่บ้านบ่มีหิ้งพระแม่นบ่เพิ่นว่า เออก็เลยตอบว่าเออแม่นอยู่ เฮ็ดซะเด้อป้าเพิ่นว่า สิได้มีโชคมีลาภเพิ่นว่า
คนที่ท่วงเคยมาเฮือนป้าบ่
บ่
โอ
ท้วงเพิ่นบ่ได้มาเลย
้
บ่ได้มาเฮือนบ่ได้มาหยังก็ท้วงเฮ็ดอยู่บ้านที่เพิ่นบอกไปเฮ็ดซอยนั่นล่ะ
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ย มันบ่หนักบ่หนาใส่ละคันไปไสมาไสคันคนท้วงแล้วก็คันบ่เฮ็ดมันก็คาใจแม่นบ่
ครับ
ก็เลยสั่งให้ลูกสาวซื้อมาให้มื้อวันเสาร์น่ะ
อ๋อ
เพิ่นมาบ้านลูกสาวเฮ็ดงานอยู่เรือนจำก็เลยเฮ็ดเพิ่นซื้อมาอัน380หิ้งถามเลาอยู่ว่าอันหิ้งพระที่ซื้อมานั่น
อืม
ซื้อสำเร็จเขาได้บ่ได้ได้เบิดว่าแต่เป็นอิสระของเพิ่นเอาเพิ่นขึ้นซะป้าเพิ่นว่า
โอ้ก็เลยป้าได้อัญเชิญเพิ่นเกิน
เออก็เลยได้เอาขึ้นเพิ่นท้วงก็ได้ขึ้นตัวบ่ว่าแต่ไผเนาะเพิ่นท้วงหยังก็บ่เหลือบากว่าแห้งดอกเพิ่นว่า ก็เลยสั่งให้ลูกซื้อมาในมื้อนั้นเลยล่ะ
ครับ
ก็เอามาเฮ็ด
เอาคืนเราฝันจังไดแน่บัดนี้
เอาขึ้น
ที่ว่าฝันดีนั่น
น่ะฝันว่าได้แล่เนื้องัว
ว้าย
เนื้องัวมัน คิดว่ามันฝันไปดำนาจ้างปู่ต้อม
อืม
เพิ่นขับรถหกล้อไปเลยได้ปู่ต้อม
โอ้ แสดงว่ารถหกล้อปูเจกเสื่อยเพิ่นสองคันนั่นที่สั่น่
แม น ปู่ต้อมขับเอง อัน งั้นหน้าเพิ่นแหม มันเป็นหน้าที่ยาวคือเสือกวาวเพิ่นหมู่เฮาเอิ้นโบราณเพิ่นว่าหน้าเสือกวาวนั่นล่ะ
อ๋อ
มันเป็นสองงานสองงานเพิ่นก็โละเบิดบ่มีอันนี้ได้มีแต่ขั้นแดนเลย
ครับ
น้ำก็พอสิจะเป็นตมน่ะ
บ่มีคันแท้วันซะ
โอ้คนบักหลายดำหน้าได้งานเดียวเนาะงานที่สองบ่แล้วเพิ่นว่าสร้างมันมือใหม่มาดำใหม่เพิ่นว่าปู่ต้อม
อืม
ก็เห็นปู่ต้อมขับรถ หกล้อ
อืม
เพิ่นเอารถหกล้อไปเลยเด้
60บ่ครับ
บ่ฮู้คือกัน
เดี๋ยวสิให้ฟัง
อัน ป้าก็เลยว่าสิมาเมื่อล่ะ นี่เมีย โรงพยาบาลนี่นะ
โอ้โอ้โอ้
ป้าบานนี่ล่ะ
รู้จักอยู่ครับ
เพิ่นแล่เนื้อมันเหลือแต่กระดูกเนาะเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดหยังอู้งัวตัวนี้แซ่บแฮงเลยเพิ่นว่า
อืม
มันเหลือแต่หัวมันมื่นตาผวออยู่
เอา
ก็พากัน ก็เพิ่นแล่เอาเนื้อแล่ไปเฮ็ดส้มเพิ่นว่าแต่เทิงแล่เทิงกินได้ต้องขย่างมาหั่นให้กินก็มี ก็จังว่า
ที่เมื่อนตานั่นเหลือแต่หัวโตไปแล้ว
เออ มันเหลือแต่หัวนั่นล่ะมื่นตาผวออยู่พากันหัวในฝันก็ได้บ่ฮู้แล้ว ก็จังว่าหั่นติ
เขาแบ่ง
ก็พากันแล่เอา
ป้าบ่เนื้อนั่น
ในเนื้อ ก็แล่เอาไผเอามันนั่นล่ะแล่นำกันนั่นล่ะกับ้ป้า
โอ้เลยเอาไปเอามันโอ
เทิงแล่กับผู้นึงเขาก็ย่างมาเขาก็หั่นมาก็กินนำคือหมู่เฮาแล่เฮ็ดงานนั่นนะมันเหลือเศษนะผู้ต้อมเพิ่นก็ขับรถมาเมื่อของเพิ่นก็ฆ่าแล่
ครับครับ
ก็หูเมื่อก็ฝันซ้ำ
โอ้แต่ว่าก็เป็นถือว่าฝันดีเนาะป้าเนาะได้อยากได้กินนี่เนาะ
แม่น
หนึ่งอาจสิ เลขของปู่เจ๊กอาจสิเข้า
เพิ่นเลขผู้ต่อมบ่
นี่ผู้ต้อมบ่ครับ
ฝันไปดำนาจ้างเพิ่นเด้
โอ
พากันไปดำนาจ้างแล้วคนบักหลายน่ะ
้ เกี่ยวกับหกล้อค่ะเลขผู้ต้อมเกี่ยวกับหกล้อนี่ตอนนั้นเพิ่นให้
แม่น
พอเที่ยงไปสิเว้าทวนให้ฟังนะครับท่านผู้ชม
อืม
เป็น125แต่ว่าความฝันเพิ่นฝันว่าปูเจกนั่นซื้อรถหกล้อให้สองคันอีหลีครับกับหลานเพิ่นครับแต่ว่าขับนั่นมีแต่เกียร์ถอยหลังเกียร์เดินหน้าบ่มีเพิ่นก็เลยว่านั่นจะเป็น125 1 1โอ้125 126บอกเพิ่นว่าในสีนะ126 เป็น 125บ่
เพ ราะว่าเพิ่นท่วงเขาก็มาเฮ็ดปรับเลยได้มื้อนั้นไปเฮ็ด
แต่ว่าแต่พอเที่ยงนี่ได้แปลให้ฟังอยู่ว่า1กับ7ระวังเด้อครับท่านผู้ชม1กับ7ตัวเดียวกัน ฉะนั้นก็เป็น125 126หรือว่า725 726เนาะป้าเนาะ ฝันดีครับฝันดีแม่นความเพิ่นเนาะ
ก็ คิดว่าฝันดีอยู่เด้
ครับเพราะฝันดีแล้วคำว่าได้กินเนื้อกินใน
พอแต่ยกหิ้งขึ้นแล้วก็ฝันดี
ตะกี้บ่ฝันแนวนี้แม่นบ่
จนว่าอัน แม่น เพิ่นว่าอันเฮ็ดไปโลดมันบ่เหลือบากว่าแห้งดอกบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังแต่ว่าป้าน่ะก็ เป็นออดๆแดดๆอยู่หั่นล่ะ
ครับ
เจ็บแข้งปวดขามืดหน้ามัวตาอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่าระวังสิก็ไผสิอยากเป็นหยังเนาะก็เฮ็ดตัวมีคนทั่ว
ครับ ครับ ครับ
บัดมาเฮ็ดลบมามื้อรุ่นมาก็เฮ็ดเลยเพราะว่าเพิ่นเอิ้นไปเฮ็ดวันเสาร์ วันศุกร์ลูกก็มา
ครับผมเอาพอเที่ยงสิสรุปให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชมวันนี้เนาะ
ก็เลยเฮ็ดวันเสาร์
ฝันเท่านั้นแม่นบ่ป้า
แม่น
คันตัวเลขกล่าวที่มันใจเป็นเลขของผู้ต้อมแม่นบ่ของอาจารย์ต้อม
อันนี้บ่ฮู้คือกันแต่ว่าป้ามักป้าก็มักเลขคำนวณป้าเนี่ย
เลขคำนวณตัวไหนเลืมถามเลขวิ่งงวดนี่ บอกแน่เลขวิ่ง10งวดซ้อนนะแม่
เลขวิ่งมี คันวิ่งก็วิ่งเก้า
โอ้งวดไหนวิ่งเก้าบ่ป้า
แม่น
วิ่งเก้า
นั่นเด้ว่าแล้วก็มา
มาแล้วครับผม
พ่ออีกล่ะ
ทีมงานเดียวกันครับ
สิได้แบ่งอีกวันนี้
เดี๋ยวให้ไปเก็บเห็ด
นี่คำว่าน้ำป้ามักป้ามัก
เอาเขียนให้แน่เขียนให้แน่ ใส่สมุดเอาปากกาอันนั้นมาสอเมจิกเลยมา
บ่
ปากกาเนี่ยเวียนออกว่าเอาสอเมจิก
เอาสมุดห้องมาให้เราเขียน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะให้ประพูนเขียนให้เนาะตัวที่ประพูนมากเนาะก็บ่แน่ได้ครับเพราะว่าประพูน
นี่ป้าคันป้ามัก
ฝันว่าได้ไปรับจ้างลุงต้อมก็จริงอยู่แต่ว่าเพิ่นฝันว่าได้อยากได้กินได้เนื้อ
ลายมือบ่งามก็เขียนเอาเด้อ
ปาดเอาเนื้อมาบ้านมากินบ้านทั้งได้กินอิ่มกินมาบ้านเอามาไว้กินอยู่บ้านน้ำครับท่านผู้ชมประพูนเองอาจจะมีโชคมีลาภเนาะเขาก็ถาเบิ่งตัวเลขของประพูนเขียนให้เพราะว่าประพูนชื่นชอบเป็นตัวใดเนาะเพื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะ
ถ้าวนสิมักอัน
ไปตรงกับท่านผู้ชมคิดไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะถ้ามากก็ค่อยจัด
191
คัดก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขจากประพูนครับผม
91 เลขหยังตัวนั้นพอ
นี่ครับท่านผู้ชม บ่ว่าจะเป็นตัวเลขของประพูนเนาะครับท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่ง หรือว่าเลขจับคู่ให้ที่ประพูนฝันเกี่ยวกับที่ไปเฮ็ดงานรับจ้างของอาจารย์ต้อมแล้วฝันเห็นว่าอาจารย์ต้อมขี่รถหกล้อที่ผู้เจ๊กซื้อให้ครับ หรือว่าได้กินเนื้อได้เอาเนื้อมาเฮ็ดจากเฮ็ดกินอยู่บ้านน้ำอีกครับผมก็คือ 57 97 37 แต่ว่าประพูนบอกว่าถ้าเป็นเลขล่างนี่จะเน้น57ให้ครับผม ถ้าบนนี่ก็จะเป็น 191 131 แต่ว่าประพูนให้เลขวิ่งมานำเพราะว่าพอเที่ยงถามเลขวิ่งนะประพูนนำเพราะว่าสูตรเลขวิ่งของประพูนนี่10งวดถึงพลาดเท่านึงครับท่านผู้ชม ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะลองไปพิจารณาเบิ่งวิ่งเก้าครับผมวิ่งเก้าตัวเดียวงวดนี้ป้าให้วิ่งตัวเดียวครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมก็แค่เป็นความฝัน แต่ว่าความฝันของป้าหรือว่าของลุงก็เคยเข้าสามตัวก็เข้าครับคันเป็นคุณลุงนี่เนาะแต่ว่างวดนี้ประพูนเพิ่นว่าฝันดีเพิ่นเฮ็ดถูกต้องตามที่มีคน คล้ายๆว่าเป็นร่างทรงจังซี่ครับเพิ่นมานำเพิ่นมาเฮ็ดศาลเฮ็ดหยังจังซี่นะครับแล้วเพิ่นก็เลยทวงประพูนแต่ว่าที่เฮ็ดนั่นบ่ได้เฮ็ดอยู่บ้านประพูนครับเฮ็ดอยู่บ้านหลังอื่น แต่ว่าทวงบ้านประพูนว่าเอาหิ้งพระไว้หลังตู้ให้หาหิ้งพระมาใส่ซะเพิ่นว่าฉะนั้นแล้วเอาพระขึ้นหิ้งแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยฝันดีครับท่านผู้ชมเนาะ57 97 37 เน้นให้57ครับล่าง แต่บน 191 131 วิ่ง 9 ครับ ท่านใดที่ชื่นชอบเป็นเลขที่ประพูนจับคู่ให้ประพูนก็จะเน้นให้ก็คือ57ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะที่ประพูนมักแห้งครับผม ส่วนเลขวิ่งก็จะวิ่งให้วิ่งเก้าครับผมวิ่งเก้าตัวเดียวโคโลเลยครับงวดนี้ ก็ลองให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณา ใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมให้แค่เป็นแนวทางครับผม แนวทางของงวดวันที่ 16 ตุลาคม พศ 2564 เนาะครับเนาะ ให้ทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งครับผมชอบกระจัด คัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน สุดท้ายในพระเที่ยงก็ขอขอบคุญขอบคุณทุกท่าน ที่เขามาชมเขามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ให้มีเงินมีทองกันสุขทุกคน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันไหมคลิปหน้าไปละครับ